ก็สวัสดีเพื่อนๆทางช่อง YouTube ครับผม วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างกบอิเล็กทรอนิกส์ วันนี้ก็จะพามาทำการตรวจเช็ค ซ่อมทีวีของจีนแดงนะครับผม จีนแดง เป็น สิบสี่ นิ้วครับผม อาอาการของมันก็คืออ่ายังไม่รู้เลยครับผม เราต้องเสียบกันดูครับผม เสียบปลั๊กกัน แป๊บหนึ่งครับผม เสียบปลั๊กปุ๊บ เสียบปลั๊กแล้วก็ มาเปิด ลองกันได้เลยครับผม ดูพร้อมๆกันเลยนะครับ เป็นสีเขียวแล้วนะครับผม สีแดงแล้วก็มาเป็นสีเขียว โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับผม นี่แหละอาการเสียของมัน เป็นเส้นเดียว เท่านิ้วโป้ง กลางจอ ก็มาทำการตรวจเช็คกันได้เลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลา ปึ๊บผมปิดเครื่อง ถอดปลั๊ก แล้วก็ หันข้างหลังมา หันตูดมา ฝาหลังผมก็เปิดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม เปิดออกมาแล้ว ก็ ทำการถอดสาย อันนี้สาย เอ วี สายแจ็ค เอ วี แล้วก็ สายลำโพงครับผม เครื่องนี้ยัง สายลำโพง ชุดคีย์ข้างหน้าแล้วก็ชุด สายรับรีโมท ตัวรับรีโมท ประมาณนี้ครับผม แล้วก็มาดู กันว่ามันเป็นอะไร เดี๋ยว เอาสายนี้ออกก่อนแป๊บนึงครับ สายดีเกาซิ่ง ตัว ลดล้างแม่เหล็กหน้าจอ เหลือไว้แต่สายตัว สวิตช์ออกมาดีกว่า มันเป็นสวิตช์ปิดเปิดแบบไม่ง่ายต่อการเปิดปิดปิดเปิด เปิดไว้เลยก็ได้ครับ แล้วก็เสียบปลั๊กติดเลย ดูนะครับว่ามันมีอะไรผิดเพี้ยนแปลกๆไปจากนี้ โอ้โห ผู้ต้องหาก็มี สีบวม แป๊บหนึ่ง จะมืดๆหน่อยครับ เพราะว่า ฝน รู้สึกว่าจะเป็นมีพายุเข้า อันนี้มีก็มีที่ จะให้ดูนะครับ ว่ามีอะไรผิดสังเกตบ้างเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ว่ามีอะไรผิดสังเกตเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับผม มีซีตรงนี้เห็นไหมบวม แล้วก็ซีตรงนี้บวมนี่เห็นไหม บวมปูดขึ้นมาดู ตรงนี้ถ้าไม่บวมจะเป็นแบบนี้นะ จะเป็นแอ่ง เป็นเสมอกันกับไอตัวพลาสติก แต่นี่บวมขึ้นมานะ หนึ่ง สอง ผู้ต้องหาสองตัวแล้ว หนึ่ง สอง สองตัวแล้วครับผม ก็เปลี่ยนดูก่อนครับผม พวกนี้เกี่ยวกับภาคเวอร์นะครับ นี่เกี่ยวกับภาคเวอร์นะครับ ภาคเวอร์ นี่ ไอ ซี เวอร์ มันจะอยู่ตรงนี้ แปะที่ผมเคยบอกก่อนหน้านั้น อันนี้ ฮอทรานซิสเตอร์ ไม่ค่อย มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นี่แหละ ฮอทรานซิสเตอร์ นี่เวอร์ ไอ ซี ไอ ซี ไอ ซี นี่แหละ ชุดเวอร์ ชุดที่มันเสียอยู่ ก่อนอื่นเราก็เปลี่ยนพวก C นี่ก่อน สองตัว C filter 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 ก่อนครับผม ค่อยมาว่ากันอีกนะ เปลี่ยนแล้วก็เปิดดูครับผม เปลี่ยน C เปลี่ยน C ก่อนนะครับผม แป๊บหนึ่ง ถอด C ก่อน ถอด C แป๊บหนึ่งครับผม ที่ถอดง่ายๆก็คือจับ แล้วก็ดูว่า C ขั้วไหน จับ C ค่อยๆดึงออกมา แล้วก็บัดกรีเรื่อยๆ คือแตะ เอาตะเอาหัวแรงมาแตะให้มันร้อนแล้วก็ค่อยได้ดึง ครับ มาแล้ว ตัวที่สองก็ดูสิ ตัวเล็ก แล้วก็ดูตำแหน่งมันนะ ดูตำแหน่งให้ตรงแล้วก็ค่อยดึงออกมา ออกแล้วครับ C ตัวใหญ่นี่ ตัวใหญ่นี้ อ่า เป็นชุดตรงนี้ครับ C ตัวใหญ่นี่เป็นชุด อ่า ไฟเลี้ยงเวอร์ มีค่าของมันครับผม อะไร พันไมโคร ยี่สิบห้าโวลต์ พันไมโคร ยี่สิบห้าโวลต์ มันอยู่ตำแหน่งนี้ครับ เมื่อกี้นี้ แล้วก็หาพันไมโครยี่สิบห้าโวลต์ ส่วนตัวนี้ก็ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ยี่สิบห้าโวลต์ อยู่ตำแหน่งนี้เมื่อกี้ แล้วก็ได้ดูครับผม ก็เปลี่ยนดูก่อนครับผม ประมาณนี้ครับ หาเปลี่ยนก่อนว่ามัน ใช้ได้ไหม ถ้าใช้ได้ก็ถือว่าโอเคเลยครับผม โอเคครับ ก็ได้มาแล้วก็เนี่ยสองตัวครับผม ได้มาแล้วก็จะใส่ เมื่อกี้ได้ตัวนี้มาตัวใหญ่ลงไม่ได้ครับ มันใหญ่เกิน ใส่ดูเลยครับผม อันนี้พันไมโครตัวไล่เลี่ยกันเลยเนี่ย สองตัวครับ พันไมโครใส่ก่อนครับ ใส่ดูกันได้เลยว่ามันใช้ได้ไหม ใส่ไม่ได้ แป๊บหนึ่งนะครับ ใส่ยากจัง ใส่สี่ร้อยเจ็ดสิบก่อนครับ ใส่ง่าย อืม ขามันลงยากจัง ตัดออก ก่อนแป๊บหนึ่งครับ ขามันลงยากนิดหนึ่ง ขารู้สึกมันงอ มันงองอแล้วมันลงยาก อ๋อ โอ้ ยังไม่ได้ดูดตะกั่วจะลงได้ไงเนาะ <laughs> บ้าไปแล้ว ถ้าลงก็ผีหลอกแล้วนะ โอ้ ตะกั่วยังไม่ดูดมันจะลงได้ไง ตะกั่วยังไม่ได้ดูดเลย จะลงได้ไงเนาะ ถ้าลงก็ผีหลอกแล้วนะ โอ้ยทำไมมันไม่ลงสักที โอ้ พับขาแล้วก็เอาตัว พันไมโครยี่สิบห้าโวลต์ใส่ลงไปครับผม ใส่ลงไป อันนี้จะลงยากนิดนึง อยู่ข้างใน อืม โอเคครับ ต่อครับผมพอดีลูกค้ามาเอาทีวี ฮะ ใส่อะไรแป๊บหนึ่ง ก็มา ทดสอบดู แป๊บทีแป๊บนึงครับผม พวกอะไรที่เราก็สังเกตดูซีนะครับ ว่ามันบวมไหม ถ้าบวมเราก็เปลี่ยนออกก่อนครับผม ส่วน อ่า การย้ำตะกั่วก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่ง เราก็มาย้ำส่วนมาก ก็เกี่ยวกับเวอร์นี่แหละครับ อาการเนี้ย เรียกว่าเวอร์ vertical จำไว้เลยครับผม เวลาซ่อม ช่างใหม่ๆ ส่วนมากจะไม่ค่อยรู้ แต่ที่เคยซ่อมมาก็ ช่างเก่าๆจะรู้ครับ เนี่ยต้นเหตุก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับ ส่วน มีต้นเหตุอีกจุดหนึ่งครับผมจะให้ดู ผมจะซูมให้ดู นี่เห็นไหมครับ มันจะเป็นแตกร้าวพวกนี้ขาพวกนี้ มันมืดมองไม่ค่อยเห็นแต่อะไรนี่ตรงนี้ ผมดูนี่มีขาหนึ่งขาสองขา สามขา สามขานี้คือแตกร้าวหมด ตะกั่วมัน มันหมดอายุก็คือตะกั่วพวกจีนแดงจะประมาณนี้ครับ ตะกั่วไม่มีคุณภาพ นี่นะครับ แล้วก็บัดกรีเข้าไป โอเคครับผม บางทีก็ย้ำย้ำพิ้นนิดนึง พิ้นดู พวก จุด อ่า ไอซีเวอร์ ส่วนมากก็ร่อน ตะกั่วร้าว ตะกั่วร่อน พวกจีนแดงมันชอบเป็นครับผม ตะกั่วไม่ค่อยมีคุณภาพ ย้ำก็ย้ำทุกขาเลยนะครับ ขาไหนที่ตะกั่วมันพอกเยอะเราก็ไม่ต้องย้ำ ย้ำเฉพาะ ขาที่มันพอกตะกั่วนิดเดียว ดูร้าวไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เครื่องนี้ ไม่ค่อยร่อนเท่าไหร่ มีนิดเดียว นี่พวกไอศอกไอซีพวกนี้ก็ร่อนนะครับ นี่นี่ผมก็จะบัดกรีนี่ไอซีตัวใหญ่ ตัวเนี้ย ทำบันบัดกรี ก็ อันนี้ผมย้ำปิ้น ย้ำปิ้นไปนิด หนึ่งนะครับผม แล้วก็ย้ำปิ้นตรง ปริ้นตรงอ่า ไอ ซี เวอร์ แล้วก็เปลี่ยน C นะครับผม ย้ำปิ้นไปสี่ห้าจุด ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ถ่ายให้ดูนะครับแต่ก็พอดี แบตมันหมดพอดี อ่าผมย้ำปิ้นไปประมาณนี้ครับแล้วก็เปิดดูกันได้เลยครับ เปิดดูพร้อมกันได้เลยครับ ย้ำปิ้นแล้วก็เปลี่ยน C แค่นี้นะครับผมที่ทำไปเมื่อกี้นี้ อ่ามาดูก่อนว่ามีตะกั่วเศษตะกั่วหรือเปล่าเราก็เป่าออกไม่งั้น ระเบิดเถิดเทิงแน่ๆเลยอ่าแล้วก็ใส่ เสียบ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น ดีเก้าซิ่งแล้วก็เสียบ ดีเก้าซิ่งด้วย ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เป็นฝั่งฟิวนี้จะเป็นสวิตช์นะครับอย่าเสียบผิดที่ ไม่งั้นไม่ติด โอเคครับเสียบเลยปุ๊บ นี่เปิดหรือเปล่าหรือว่าเปิดไว้เปิดไว้แล้วครับผมดูหน้าจอกันครับผม คึบโอ้โห เต็มจอ สิบสี่นิ้วเลยนะครับ เต็มจอสิบสี่นิ้วเลย งานนี้ไม่ต้องลองครับเพราะว่าทีวีมันเปิดได้อยู่แล้ว นะ ลองแป๊บหนึ่งก็ยังดีครับผม ต่อกล่องแล้วนะผม ต่อใส่กล่องจานดาวเทียม กำลังอัปโหลดครับ พอดี ลูกค้าเอากล่องมาด้วยครับ รอแป๊บหนึ่งครับผม ครับผม ก็ติดแล้วเต็มจอปกติแล้วนะครับผม ช่องได้ปกติ
จะไปทำโอทีที่อีกตึกนึงแต่เผอิญว่า
ก็ขอจบคลิป
มันเต็ม อย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยว่างพอเราว่างเราก็มาทำอะไรดีเนาะพอ
เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม
จากคนส่งอาหารอยู่แล้วไงเออก็น่าสนใจนะที่ทำงานเขาก็ไม่ว่าอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็น
ถ้าไม่ได้ไปรบกวนเวลาทำงานทุกคนก็เข้าใจโอเคหัวหน้าก็ happy หัวหน้าเขาก็ชื่นชม
กำลังใจให้กับช่างกบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นแนวทางเออไม่ใช่โทษทีครับ
อย่างวันเนี้ยเลิกก็เนี่ยทำไม
เพื่อ
เลิก
อ่า
ห้าอะไรก่อนแล้วก็ห้าโมงก็ออกออกไปรอตามห้างและรองานเด้ง
คลิปนี้ก็เพื่อจะได้เป็นแนวทาง ให้กับช่างมือใหม่ที่กำลังศึกษานะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม
ครั้งแรกตื่นเต้นมากเลย
จะได้เป็น
ยากเพราะว่ากดยังไงงานเด้งเข้ามากดยังไงแล้วต้องไปที่ไหน
กำลังใจให้กับช่างกบ อีกรอบนะครับ
เอาไปที่ร้านแล้วต้องบอกเขายังไง แล้วเส้นทางวันแรกนะคะ ได้ได้งานเดียว งานเดียวได้ห้าสิบแปดบาทถ้วน
คงจะเป็น แนวทาง สำหรับช่างมือใหม่
ถ้าวันหยุดเนี่ยจะดีหน่อย ก็ทั้งวันก็จะได้ประมาณสี่ร้อยก็ตั้งแต่เก้าโมงถึงห้าโมงเย็นเราเราโชคดีที่ว่าเรายังเจอ
สวัสดีครับผม